มาแล้วครับ เที่ยวละไมไปกับ super June อี พี สองนะครับสัมมนาล่องแพ ลูกแพรวนะครับ อี พี นี้สาระความรู้เน้นๆนะครับ มาชมกันเลยครับ ครับเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะ ที่สดใสเบิกบานนะ ด้วยกาแฟมื้อเช้ากับปาท่องโก๋ร้อนๆนะครับ ที่ทาง รีสอร์ทจัดให้นะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตื่นมาด้วยความสดชื่น เพราะนอนหลับพักผ่อนเต็มที่นะครับ เป็นยังเป็นยังไงบ้างครับ รสชาติปาท่องโก๋ที่นี่
อืมอร่อยนุ่มมากเลยอะค่ะ
นุ่มนะ
เห็นไหม แล้วไม่มีน้ำมันด้วย
นะอันนี้อันนี้หกโมงครึ่งนะทำไมตื่นเช้ากันจัง นี่ทานคู่กับกาแฟหมอเส็งนะ
ใช่
นี่คนนี้มียาหม่องด้วย อ่า
หลังจากดื่มกาแฟเสร็จแล้วต้องมาทายาหมอง
สรรพสรรพคุณยังไงนะ
<laughs> มันใช่เหรอ
อธิบายสรรพคุณหน่อยดิ
ยาหม่อง
ตัวนี้
ยาหม่องตราหมอเสงนะคะ ก็ มีส่วนผสมเป็นสูตรพิเศษ ลับเฉพาะบอกไม่ได้เลยค่ะตัวเนี้ย แต่ว่าการันตีในแบรนด์นี้คือใช้เองเนี่ยจะรู้หอมสดชื่นมากๆ คนที่แบบว่านอนไม่ค่อยหลับเนาะทา
ครับ ทา
ทาท้อง
ทาท้อง
เอ่อทาท้อง
หลับสบายเลยใช่ไหมเมื่อคืน
หลับสบาย หลับสบายเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ อ่า สีของเขาจะเป็นสีขาวเจลๆละมุนชู
อันนี้ดูหน้าตาคนหลับสบายนะครับเนี่ย
<laughs> สดตลอดนะคะสด
ใช้ทาเป็นความรู้นะ ใช้ทารอบ รูสะดือนะครับ
<laughs>
จะทำให้หลับสบาย
ทาท้องหรือว่าสูดดมอย่างเงี้ยจะแบบหายใจดี
อ๋อทาท้อง
เพราะว่าด้วยความด้วยส่วนผสมไงแล้วก็
มีเห็นว่ามีสมุนไพรพิเศษอยู่ในนี้ด้วยนะ
ใช่แล้วมีส่วนผสมพิเศษนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยดีมากเลย
อืม
เพราะว่าใช้เองอ่าพอเราทาไปปุ๊บเนี่ยไม่ถึงห้านาทียุบเลยทันที
อืม
จริงๆจะเป็นคนแพ้ มันจะบวมข้ามวันเลย วันสองวันเลย แต่พอเราใช้ตัวเนี้ย ดีมาก
อืม
เห็นผลนักแล
อะยะ
ขนาดของเขา สามสิบ มิลนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมโอ้ไม่
ราคาเป็นกันเองมากเลย
เป็นกันเองมากๆเลยหาซื้อได้ที่ไหนกันเนี่ย
หาซื้อได้ที่สมาชิกหมอเสงนะคะตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ
อ่า
หรือว่าศูนย์ออนไลน์หมอเสงนะคะ
อืม
สาขาตลาดเจ้าพระยาค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เก้า สอง สาม เก้า หกค่ะ
เห็นว่าที่น้ำท่าน้ำนนท์ก็มีหรือเปล่า
ท่าน้ำนนท์ก็มีค่ะ แล้วก็มีที่เอกชัยบางบอน
แต่ตรงนั้นเขารับรับลูกค้าหรือเปล่า
<laughs> แล้วแต่อารมณ์ของแม่ค้าค่ะ
เอกชัยบางบอนด้วยใช่ไหม
เอกชัยบางบอนด้วยค่ะ
อ่าโอเคถ้าฝาก
โอเค
ฝากไปติดตามอุดหนุนนะแม่ค้าโบราณจูเลียมากๆเลย
ค่ะ ตัวนี้ดีมากนะคะ สามารถส่งออกได้คนจีนชอบมากเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยส่งออกทีนึงอ่ะครั้งละหลายๆพันขวดเลยนะคะ สามารถนำไปทำกำไรได้ง่ายๆค่ะ
โอเค
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
กันนะครับ
ฉันต้องมาฉันต้องเคี่ยวกำอะไรขนาดนั้น มันไม่ใช่ขนาดนั้น สิ่งหนึ่งที่คุณก่อนที่คุณน่ะ จะ มาที่นี่ จะตัดสินใจสมัคร จะตัดสินใจลงสินค้า หรือจะทำอะไรก็ตาม คุยกับตัวเองให้รู้เรื่อง ดึงอำนาจทั้งหมดมาเป็นของตัวเอง แล้วตัดสินใจไปด้วยตัวเอง เราชอบมันจริงๆใช่ไหม ตรงไหนที่เราชอบ แล้วดึงด้านนั้นออกมาใช้ พอแล้วไม่ต้องอะไรจะต้องมากดดันหรืออะไร แล้วแผนงานทั้งหมด วางเอง ทำเองทั้งหมด ทีมจูนทุกวันนี้ทำงานอย่างมีความสุข วันๆไม่เคยคุยด้วยสักคำจูนไม่ได้คุยอะไรกับทีมเลยค่ะ สื่อสารเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น เพราะจูนคือพลังงานของความสุขแล้ว คนที่เขามีความสุข เขาจะจ้องมองแต่เราตลอดเวลาเลย เพราะเขาอยากมีความสุขอย่างเรา
แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ และประสบความสำเร็จกันทุกๆท่านนะคะ นี่ก็เป็นความแบบว่าอ่าการเข้าพบนะคะผู้นำ
ครับจบไปแล้วนะครับเที่ยวละไมไปกับซุปเปอร์จูนนะครับ
บอกลา ดีมากๆนะคะวันนี้ก็บรรยากาศดีมากเห็นไหมลมพัด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วพบกัน อี พี หน้านะครับ คลิปหน้าดีๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ